อันนี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะบัดนี้ ผัดผักกาดขาวเนาะค่ะใส่หมูเนาะค่ะเนาะใส่เนื้อหมูล้วนๆเลยค่ะมันบ่เอาหรอกค่ะอันนี้ <laughs> ผัดให้น้องมิวค่ะนี่ค่ะ ใส่พริกพร้อม อาหารเช้า ไอรีมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ คักอยู่เด้ค่ะมาเด้อค่ะพี่น้อง ยาวๆนำกันเด้อ ได้ค่ะไปกินนำกัน ค่ะใส่น้ำมันลงไปค่ะขั้นตอนแรกค่ะ เจียวกระเทียมค่ะมันเหลืองๆเนาะค่ะมันจะได้หอมเนาะ ผัดให้น้องมิวกินนะคะ นี่ก็ตามด้วย
ไฟแรงเกิน
เฮ็ดให้เนื้อหมูมันแบบว่าใกล้จะสุกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเราก็ตามผักลงไป เฮ็ดตอนใหญ่ไปแล้วค่ะดี อันนี้เฮ็ดตอนบักใหญ่หนึ่งค่ะ เรารอให้ผักมันยุบก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วมาเบิ่งกันค่ะ รสดีค่ะบัดนี้ตามลงไป ผงชูรสช้อนชาเนาะค่ะเนาะ ซอสหอยค่ะโอ้ซอสหอยอลีสิหมดแล้วค่ะเนี่ย หมดแล้วมั้งค่ะเนี่ย หมดแล้วค่ะเบิ่ง <laughs> ซอสฝาเขียวนะคะลงไป ถ้ายังบ่มักถ้าแบบว่ามักหวานเนาะค่ะเนาะก็ใส่น้ำตาลช้อนชาเนาะค่ะเนาะ สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะเฮ็ดง่ายๆ อลีก็สิเฮ็ดมีน้ำจักหน่อยคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ตอนสุดท้ายนะคะตามด้วยพริกลงไป บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะค่ะเนาะใส่พริกไปด้วย นี่ค่ะเสร็จเป็นพิธีแล้วค่ะ ผัดผักกาดขาวใส่ หมูเนื้อหมูนะคะล้วนๆนะคะ ง่ายๆนะคะนี่ เสร็จแล้วค่ะมาเด้อค่ะมากินกับอลีเด้อ สวัสดีค่ะเจอกับอลีอีกแล้วค่ะช่วงสายๆเนาะค่ะเนาะเช้าๆสายๆวันนี้อลีก็มาเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่ง คือเก่าเนาะค่ะเนาะกับข้าวเฮาเมนูเฮามื้อนี้ก็มีอิหยังค่ะนี่แหละค่ะ <coughs> กับข้าวอลีก็คือผัดผักกาดขาวใส่หมูเนาะค่ะเป็นตอนๆแล้วก็ เนื้อล้วนๆเลยนะคะเนาะ เฮ็ดให้น้องมิวพิเศษเลยค่ะเนาะ ผักกับอลีก็สิมีนี่แหละค่ะ มีต้มผักกาดดอกแล้วก็ผักกระเฉดแล้วก็ต้มกะหล่ำเนาะค่ะเนาะผักกับอลี อาหารอลี อันนี้ค่ะอาหารอลี ลาบหมูค่ะอาหารอลีนี่ค่ะ ลาบหมูอลีเฮ็ดลาบหมูเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลาบหมู เห็นบ่ค่ะ ใส่หมักพริกพร้อมค่ะปั่นหมักพริกใส่พร้อม ค่ะ เมนูน้องมิวค่ะวันนี้ มาเด้อค่ะมากินนำอลีเด้อเขาช่วงสายๆเนาะค่ะเนาะใกล้สิเที่ยงใกล้สิเที่ยงแล้วน้องมิวตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย <laughs> ช่วงสายๆแหละค่ะเนาะอลีเฮ็ดกับข้าวเช้ามื้อนี้วันพระเนาะค่ะวันนี้วันพระอลีกะ เอาบุญมาฝากพี่น้องเด้อค่ะไอ้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งพี่น้องเข้ามาเบิ่งอลีเนาะค่ะอลีเอาบุญมาฝากเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมากินข้าวนำอาลีบัดนี้บ่เว้าหลายแล้วค่ะบัดนี้เข้ามาเบิ่งช่องไอรีก็อย่าลืมเนาะค่ะเนาะฝากช่องน้อยๆเนี่ยค่ะไอรีคนภูพานเนาะค่ะเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องไอรีจะได้มีแฮง เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะมาค่ะยาวบัดนี้ อันนี้ลาบหมูดีค่ะ พี่น้องก็สิเห็นจนชินตาแล้วนะคะเนาะลาบหมูเนาะลีก็เลยบ่เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ พอดีเนื้อหมูที่ลีซื้อมาแหละค่ะ2ตอนนั่นแหละค่ะ กินผักเกษตรแซ่บอยู่เลยค่ะ ต้นหอมพร้อมค่ะ แซ่บอยู่ค่ะผักต้มต้มผักค่ะ ใส่ผงชูรสจังหน่อยนะคะเนาะ ใส่เกลือจังหน่อย เข้ากันดีอยู่ค่ะ ข้าวคั่ว ไร่ทิพย์อร่อยค่ะหอม เนื้อหมูค่ะ เฮ็ดตอนเนื้อหมูบ่สวยพุ่นแล้วกะ ของผัดของทอดอะไรก็บ่ค่อยมักปานใดเนาะค่ะเนาะ มิว ซอสหอยหมด ซอสหอยหมด
หมดแล้วเหรอทำไมไวจัง
พี่มาขอเลย
เราไม่ค่อยได้ใช้ได้กิน
ผัดทอด
ทำไมเอาลาบไปใส่งั้นอ่ะ
เอาละ ไม่โชว์ เนี่ย เอาลาบไหม ออกไปข้างนอกลืมเลยค่ะ ลืมใส่แมสกัน <laughs> คิดว่าเป็นโควิดเนาะค่ะเนาะ คิดว่าลืมว่ามีช่วงนี้กำลังโรคระบาดโควิด <laughs> ลืมซุเทื่อเลยค่ะบ่แม่นว่าตั้งใจแบบว่าบ่ใส่นะคะมันลืม คนกับเบิ่งหน้าเบิ่งตาไปแล้ว <laughs> ต้มผักค่ะ ลาบหมูดีค่ะ บ่กินผักอะ บ่มักตอน
อ่ะ
บ่มักตอนนี่เคี้ยวยากนะภูพาน
อืม
มันตอนใหญ่อะ ไปกินตอนหมูอะ
ไม่ค่อยชอบ ทอดน่ะมันเป็นแบบ
รุ่นนี้เรีย ผัดตะผักให้กินกับบัวนะคะเนาะ ยังเป็นสลึมสลืออยู่ค่ะ ตื่นเช้า ปกติสิบ่ตื่นเช้าค่ะประมาณตื่นประมาณ7 โมงบางทีก็2 โมง3 โมงนะคะเนาะ ไปใส่บาตรก็ต้อง ตั้งนาฬิกาค่ะ กว่าบ่ตื่น <laughs> พอดีสิอิ่มแล้วค่ะมันนี้ สิลาพี่น้องละ ค่ะลีกะลาพี่น้องแล้วค่ะบัดนี้ ฝากไว้ในเด้อค่ะเข้ามาเบิ่งลีก็อย่าลืมเนาะค่ะเนาะกดถูกใจเนาะค่ะ ช่องอลีคนภูพานเด้อพี่น้อง เมนูนี้แหละค่ะ ยามสายๆนะคะเช้าๆสายๆอลีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าเฮ็ดกับข้าวแต่เช้าพุ่นแล้วค่ะมื้อนี้ อลีก็ลาแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับพี่น้องเนาะค่ะเข้ามาให้กำลังใจอลีค่ะมาคอมเมนต์ต่างๆนานาเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะลีลาละค่ะสวัสดีค่ะ